สวัสดีตอนเย็นๆครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ TANET UBPATAM นะครับ วันนี้นำท่านมาพบ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ รถตัดอ้อยยี่ห้อเคสนะครับ แรงม้า เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ไอวิโก้นะครับ เครื่องยนต์หกสูบสี่จังหวะครับ แรงม้าอยู่ที่ห้า สามร้อยห้าสิบแปดแรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันตัวเก่านะครับ ก่อนจะมาเป็น แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัวใหม่นะครับ เครื่องจักรสังหารอ้อยครับ ดัดแปลงอ้อยพันธุ์นะครับ อ้อยพันธุ์มันเหลือนะครับ ก็เลย ส่งเครื่องจักรตัวนี้มาทำลายล้างอ้อยนะครับ ลองโดยไอ้หลงสองร้อยยี่ครับ เครื่องจักรสังหารอ้อยนี่ สั่งตรงจากบราซิลนะครับ ล็อตแรกของ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ มีอยู่สี่คันนะครับสำหรับ เครื่องจักรสังหารนะครับ มาด้วยกันสี่ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่องไฟหน้ามาจนกล้องผมเบลอหมดแล้วครับ มองไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้ก็เอาตอครับ <coughs> ตออยู่หลังรถครับ ฝากทิ้งครับ รอบค่ำครับ รอบค่ำ ผมที่หายไปครึ่งแถวแล้วครับ เสียงเปิดสะพานมาแต่ไกลเลยครับ เห็นแต่ไฟนะครับ มองไม่เห็นตัวรถเลยครับ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับ มาดูรอบดึกๆครับ รอบเย็นๆนะครับ มันมืดครับ ดูไฟแสงสว่างของเขานะครับ ทั้งหมดแปดหลอดครับ หลอดข้างหน้านะครับ ไฟสีที่กระพริบนี่ โชเฟอร์เอามาติดเองนะครับ เพื่อให้สิบล้อเห็นเวลาเข้าหารถนะครับ จะได้ไม่ชนหางนะครับ เป็นกลยุทธ์ อย่างหนึ่งของคนขับรถตัดครับ เอามาประยุกต์ใช้ครับ ไฟยังแจ่มเลยครับ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ ในตัวใหม่นะครับตัวใหม่ล่าสุดสิบห้าคันครับตัวนี้เป็น สี่ตัวครับ ที่ซื้อมาก่อนนะครับแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ ก็จะเป็นโฉมสุดท้ายเป็นเวอร์ชั่น เคส เก้าพัน ครับ พัดลมไฟฟ้านะครับดูดเข้าเป่าออกนะครับทุกห้านาทีครับ เป่าทำความสะอาดหม้อน้ำนะครับ ไม่ให้มีพวก อ่า เศษใบอ้อยเศษอ่าดอกอ้อยนะครับเข้าไป อุดตันหม้อน้ำครับ เป่าออกทุกห้านาทีครับ ดูดเอาดูดเข้าเป่าออกครับ ผมที่หายไปครึ่งแถวครับ ไก่จะเต็มแล้วครับไปไม่กี่แถวแล้วครับ โรยหัวแล้วครับ สิบล้อต้องเข้าใจนะครับ ถ้าเราลักษณะนี้ต้องโรยหัวแล้วครับ สิบล้อต้องวิ่งให้ช้ากว่ารถตัดนะครับรถตัดจะโรยหัวนะครับ เป็นอันรู้กันครับ ลองกันมานานแล้วครับ อ้อยออกดอกนะครับ ถ้าออกดอกแล้วมันจะไม่มีน้ำหนักนะครับมันจะไส้มันจะกลวงนะครับ ต้องรีบตัดครับ ตอนนี้จะเข้าเดือนกุมภาแล้วครับความหวานมีแล้วครับ ที ซี เอส ขึ้นแล้วครับ มาใกล้ๆแล้วโอ้โห ไฟยังแจ่มเลยครับ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ ไฟ แอล อี ดี ครับ เปิดระบบหมดทุกระบบแล้วครับ ตัวโน้มอ้อยลูกโน้มอ้อยข้างหน้าก็เปิดนะครับ ใบอ้อยดอกอ้อยนี่ออกดอกหมดแล้วครับ ยักษ์แดงครับเครื่องจักรสังหารอ้อยครับเบอร์ยี่สิบสี่ครับ ตัวแรงในย่านนี้ครับ สิบล้อยังกลับลำไม่เสร็จแล้วครับไปแล้วครับไปครึ่งแถวแล้วครับอมครึ่งแถวแล้วครับ ผมไปแล้วนับหนึ่งสองสามครับปล่อยสะพานครับ รถสิบล้อเทียบเสร็จเบนหางใส่ พร้อม อ้อยพร้อมขึ้นรถครับ ดูครับ